สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ ผ่านกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเลมี่ยังอยู่กับเราค่ะ
สวัสดีครับทุกคน อาจารย์แตงครับ เมื่อวานผมไปเที่ยวสวนสนุกมา ผมเป็นคนดูแผนที่ แล้วก็พาเพื่อนไปยังบริเวณต่างๆ เองเลยครับ ผมบอกทางซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ไปตรงนั้น ไปตรงนี้ ไม่พลาดเลยครับอาจารย์
แสดงว่าเลมี่น่ะเป็นคนที่มิติสัมพันธ์ดีนะคะ ดูแผนที่เป็นทิศทางเป็นเก่งมากเลยค่ะ
และผมก็คิดว่ามันต้องสนุกแน่ๆ ถ้าเราได้ลองสร้างแผนที่ของเราเอง ผมอยากลองทำแผนที่โรงเรียนของเรา เพื่อบอกทางเพื่อนๆที่มาใหม่ครับ
ดีมากเลยค่ะเลมี่ ซึ่งมันน่าจะสนุกแล้วก็เลมี่เนี่ยจะได้ฝึกในเรื่องของทิศทางการวางตำแหน่งการวางแผนด้วยนะคะ แล้วก็การสื่อความให้คนอื่นรู้เรื่องด้วยค่ะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าถ้าเราได้เดินสำรวจ แล้วก็เป็นคนวาดแผนที่เองเนี่ย เราจะได้รู้จักพื้นที่รอบตัวมากขึ้นด้วย
งั้นเราไปกันเลยไหมคะ เราทำกิจกรรมเลยไหมคะ
ได้เลยครับอาจารย์แตง ไปกันเลยครับ
การทำแผนที่เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะด้านมิติสัมพันธ์ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการชวนเด็กๆ เดินสำรวจพื้นที่รอบตัว เช่น โรงเรียน สนามเด็กเล่น หรือชุมชนใกล้บ้าน ให้เด็กๆ จดบันทึกสิ่งสำคัญที่พบเจอ อาคาร ร้านค้า ต้นไม้ใหญ่ หรือทางเดิน จากนั้นลองวาดแผนที่ง่ายๆ บนกระดาษ โดยใส่รายละเอียดตำแหน่งของสิ่งที่พบ และลองใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆ เช่น ต้นไม้แทนด้วยวงกลมสีเขียว อาคารแทนด้วยสี่เหลี่ยมสีเหลือง กิจกรรมนี้จะช่วยให้เด็กๆ เข้าใจการจัดการพื้นที่ การจัดวางตำแหน่ง และความสัมพันธ์เชิงมิติได้และสนุกด้วยค่ะ
อันนี้เป็นแผนที่ที่หนูวาดนะคะ มี อันนี้เป็นบ้านหนูค่ะ มีป้ายรถเมล์ มีโรงพยาบาลน้องหมา มีโรงเรียนค่ะ อันนี้เป็นบ้านพี่กาก้า มีโรงพยาบาลคน ร้านอาหาร เซเว่น แล้วก็ตลาดค่ะ
กิจกรรมนี้ยังสามารถต่อยอดได้ด้วยการให้เด็กๆ ลองวางแผนการเดินทาง เช่น เส้นทางจากบ้านไปโรงเรียน หรือไปยังสวนสัตว์ หรือให้เด็กๆ หาวิธีการไปยังจุดหมายต่างๆ ในแผนที่ด้วยระยะทางที่ใกล้ที่สุด สำหรับเด็กโตอาจเพิ่มความท้าทายด้วยการสอนการใช้เครื่องมือวัด เช่น ไม้บรรทัด เข็มทิศ อัตราส่วนในแผนที่ เพื่อเพิ่มความแม่นยำ หรือการให้ลองใช้แอปพลิเคชันเกี่ยวกับแผนที่ เพื่อสำรวจมุมมองใหม่ๆ เช่น การดูแผนที่แบบดาวเทียม หรือการใช้ฟีเจอร์การวางแผนการเดินทางไปยังที่ต่างๆ ค่ะ
นี่คือเป็นแผนที่ขุมสมบัติของผมนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ คือบ้านผมครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับ เจอดอกกุหลาบกับร่มครับ แล้วก็แวะเก็บก่อนครับ จากนั้นน่ะเจอกบระหว่างทางครับ ก็ทักทายกันครับ แล้วก็ขึ้นไปเจอหลอดไฟแคนดี้แล้วก็แตงโมครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอฟุตบอลกับโกลครับ แล้วก็ไปเจอซันตาคลอสครับซันตาคลอสก็ให้ต้นคริสต์มาสมาครับ
อาจารย์แตงครับ ดูนี่สิครับ ผมวาดแผนที่โรงเรียนเสร็จแล้ว มีทั้งสนามเด็กเล่น ห้องเรียน แล้วก็ทางไปโรงอาหารด้วยนะครับ
ถ้าอาจารย์แตงดูแผนที่ของเรมี่นะคะ เข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะว่าถ้าจากห้องเรียนจะไปเจอสนามเด็กเล่นตรงไหน แล้วเดินไปทางทิศไหนถึงจะไปเจอโรงอาหาร เรมี่เยี่ยมมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์แตง คราวหน้าผมอยากลองทำแผนที่ท่องเที่ยวรอบหมู่บ้านดูครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าบ้านของผมเนี่ยมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง คุณผู้ชมก็อย่าลืมลองทำกิจกรรมนี้กับเด็กๆดูนะครับ รับรองว่าทั้งสนุกและเสริมทักษะการสังเกต ความสามารถด้านมิติสัมพันธ์ไปพร้อมกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ